สวัสดีครับ ผมชื่อ Shimpei ครับมาจากญี่ปุ่นแต่ว่าผมยังไม่ได้พูดภาษาไทยเก่งก็เลยพูดอังกฤษ Okay, <clears throat> thank you for <clears throat> your organization to have this opportunity to talk about the nuclear disaster in Fukushima.
ก็ขอขอบคุณองค์กรที่ได้เชิญคุณซิมเป้มานะคะที่จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์จากเมือง Fukushima
Actually, when that the tsunami and then earthquake happened, I was in the Fukushima. The name of the village is Iitate.
ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะแล้วก็สึนามิเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่เมือง Fukushima ในตอนนั้นเขาอยู่ที่เมืองอิตาเตะ
So, <clears throat> the Iitate village, when this accident happened, government said the area of Iitate is safe, no problem.
ตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเมืองอิตาเตะเนี่ยจะปลอดภัยเพราะว่าจะไม่โดนเรื่องของแผ่นดินไหว
Because he said, the government said, from nuclear plant, within 20 kilometers, people should evacuate. And then 30 kilometers ready for evacuation. But more than 30 kilometers, it's safe.
ก็ตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยก็รัฐบาลก็บอกว่าคนที่อยู่จากโรงไฟฟ้าเนี่ย20 กิโลเนี่ยจะต้องย้ายออกแล้วก็คนที่อยู่ในระยะ30 กิโลที่เป็นคนท้องกับเด็กเนี่ยก็ควรจะย้ายออกแต่ว่าเมืองอิตาเตะเนี่ยเขาบอกว่าปลอดภัย
So my farm is located in the Iitate, which is about 45 kilometers far from nuclear plant.
ก็ฟาร์มของคุณเซมเป้นะคะก็จะอยู่ที่ห่างจากโรงไฟฟ้าเนี่ยประมาณ45 กิโลเมตร
So if I believe in what government say, Our family with three children will be harmfully contaminated with radiation.
ก็เขาบอกว่าถ้าเขาเชื่อตามที่รัฐบาลประกาศออกมาเนี่ยเขาก็จะได้รับอันตรายจากสารกัมมันตรังสีเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไปกว่าที่รัฐบาลบอกเอาไว้ว่า30กิโลเพราะฉะนั้นฟาร์มที่อยู่ 45 กิโลเนี่ยก็ได้รับรังสีด้วยเขาก็มีครอบครัวมีลูก3คนก็ต้องย้ายออก
Because government say after 1 month after from the incident, government announced Iitate-mura is a highly contaminated area so that people need to move, evacuate.
ก็พอหลังจากนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่ารัฐบาลก็ออกมาประกาศในที่สุดว่าเมืองอิตาเตะซึ่งอยู่ห่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มากกว่า30กิโลเนี่ยยังต้องอพยพออกจากพื้นที่ด้วย
So, but that is about 1 month later after the accident. But Iitate-mura is contaminated just 4 days after this incident.
ก็เขาบอกว่าการที่รัฐออกมาประกาศเนี่ยออกมาประกาศหลังจากนั้น1เดือนแต่ความจริงแล้วเนี่ยสารกัมมันตรังสีที่แพร่ออกมาเนี่ยมันได้แพร่ออกมาหลังจากที่วันเกิดเหตุสึนามิ 3-4 วันแล้วคือตั้งแต่ 3-4 วันแรกเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องรัฐบาลเพิ่งมาบอกเขาหลังจากนั้นเดือนหนึ่ง
Actually, maybe you are not familiar with the about radioactivity level, which is really harmful or not.
บางทีเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าไอสารกัมมันตรังสีที่เราได้รับเนี่ยมันจะสร้างผลอันตรายต่อเรายังไงหรือว่าระดับแค่ไหนที่จะสร้างอันตรายต่อมนุษย์ได้
So in Japanese government say the allowed radiation to the human body for per 1 year should be within 1 millisievert. Means 1,000 microsievert. Okay, we can use 1,000 microsievert.
ก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีมาตรฐานอยู่เหมือนกันนะคะว่าเขาจะให้สามารถคนเราเนี่ยสามารถที่จะรับรังสีโดยที่ไม่เป็นอันตรายได้เนี่ยเขาบอกว่าภายในปีหนึ่งเนี่ยประมาณ
One 1,000
1,000
microsievert.
1 ไมโครซีเวิร์ตแต่ว่าต่อ1ปีใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีมาก
Excuse me, 1 millisievert equal 1,000 microsievert.
หนึ่ง
So you just use microsievert.
ไมโครซีเวิร์ต
1,000 microsievert.
ก็คือว่ามันมีประมาณ 1,000 ที่แพร่ออกมา ซึ่งจริงๆแล้วก็อนุญาตแค่ 4 เท่านั้น อ่ะกลับมาใช่
ค่ะ คือตามหลักมาตรฐานสากลเนี่ยที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะรับรังสีได้เนาะก็ประมาณ1ไมโครซีเวิร์ตต่อปี หมายถึงว่า1ไมโครซีเวิร์ตเนี่ยแพร่รังสีทุกวันทุกวันแล้วเรารับได้เนี่ยประมาณปีหนึ่งอันนี้คือ
ไม่ใช่ไม่หนึ่ง micro มิลลิแต่ว่าใช้ไมโครมิลลิ โดย you ใช้ไมโครซีเวิร์ต 1000 microsievert.
ก็1,000ไมโครซีเวิร์ตแต่ว่าถ้านี้ก็คือ1มิลลิซีเวิร์ตเนาะ
1,000 1 millisievert micro same.
เข้าใจไหมคะ พอนึกภาพออกไหมคะ ก็คือร่างกายมนุษย์เนี่ยจะรับได้1,000ไมโครซีเวิร์ต
Yeah.
ต่อปีเข้าใจเนาะตัวเลข
Yeah. Yeah. So if I use millisievert, microsievert, you will be confused. I use only microsievert. So the Japanese government say, we shouldn't get more than 1,000 microsievert per year.
ก็คือว่าง่ายๆก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ควรจะรับเกิน 1,000 ไมโครซีเวิร์ตต่อปีนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็มีประกาศแบบนี้ออกมา
But on 15th of March, in Iitate village, we find that the government say 44 microsievert per hour. See microsievert?
ก็ปรากฏว่าวันที่ 15 คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ 3-4 วันเนี่ยค่ะปรากฏว่าที่เมืองอิตาเตะที่อยู่ห่างออกไปนั่นน่ะพบรังสีประมาณ 44 ต่อชั่วโมง
Per German.
ต่อชั่วโมงนะคะไม่ใช่ต่อปี
So it means if you stay one day in Iitate, it's more than 1,000
ก็แสดงว่าง่ายๆเลย
microsieverts.
ถ้าอยู่ในเมืองอิตาเตะแค่วันเดียวเนี่ยมากกว่า 1,000 ซึ่งเป็นมาตรฐานทั้งปีที่เราจะได้รับเนี่ยเราได้แค่วันเดียวเนี่ยเรา ได้
And then this situation continued for more than 2 weeks.
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นต่อเนื่องคือมีระดับของ กัมมันตรังสีเนี่ยมาก แต่ว่าการเรียกร้องของเขาเนี่ยก็ได้รับคำตอบจากรัฐบาลแล้วก็เทปโกซึ่งเป็นบริษัทโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ Fukushima ที่ระเบิดตอนนี้เนี่ยค่ะ เขาก็บอกกับประชาชนว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของเขาเนี่ยจะปลอดภัยอย่างมาก ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นแน่นอน
Why? They say nuclear plant system is different from Chernobyl system. Our system is more safety than Chernobyl.
เพราะว่าเขาก็จะบอกว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นที่เขาจะสร้างเนี่ยมันจะมีระบบที่ปลอดภัย มันจะเป็นระบบที่แตกต่างจากที่เชอร์โนบิลและมันจะเป็นระบบที่ปลอดภัยกว่า
And then second reason is that the workers in the nuclear plant in the Chernobyl, they are not well trained. But in Japan, people they were working in the nuclear plant, they are so much high technology and they trained.
แล้วก็เหตุผลที่สองที่เขาอ้างก็คือว่าโรงไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าที่เชอร์โนบิลเพราะว่าคนงานที่เชอร์โนบิลเนี่ยไม่ได้รับการอบรมในการดูแลรักษา แต่ว่าคนงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้รับการอบรมในเรื่องการจัดการโรงไฟฟ้าอย่างดี เพราะฉะนั้นจะปลอดภัย
And then they say Japanese technology is number one in the world. And then the Chernobyl is they are very bad, they say.
แล้วก็นอกจากนั้นเขายังบอกว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ย ล้ำเลิศนะคะ ในโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชอร์โนบิล
But we, those who are the anti-nuclear plant people, say to the TEPCO, Fukushima nuclear plant is going to be suffered by the tsunami. So that you should think about that one.
แล้วก็มีคนตั้งคำถามขึ้นมาในตอนนั้นนะคะบอกว่าโรงไฟฟ้า Fukushima เนี่ย อาจจะมีเรื่องผลกระทบจากสึนามิเพราะฉะนั้น บริษัทก็ควรจะคิดถึงเรื่องนี้ด้วยว่ามันจะปลอดภัยจริงเหรอ
But what they say is that the government safety regulation for nuclear plant is considering all of these aspects. So, of course, considering about tsunami, and our system is 100% safety.
เขาก็ยังตอบ อีกว่า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เขาจะสร้างเนี่ยมันมีความปลอดภัยสูงมาก และเขาเนี่ยก็ได้ดู ในทุกๆด้านนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นหากเกิดสึนามิขึ้นเนี่ยขอรับรองว่าปลอดภัย 100%
But that is not true. That was a lie.
แต่ก็เห็นแล้วว่ามันไม่เป็นความจริง
The Fukushima nuclear plant was now disaster. 4 nuclear plant has been exploded.
อย่างที่เราก็ได้เห็นกันว่าโรงไฟฟ้าที่ Fukushima เนี่ยถึง4โรงด้วยกันนะคะที่มันระเบิดขึ้น
And then all accident is not stopped yet.
แล้วก็ไอ้กัมมันตรังสีเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หยุดตัวเองเลยตอนนี้
To stop this nuclear problem, what they need to do is to collect all the fuel and then keep into the cooling pool, and then continue to cooling. This is, we can say that they can stop it.
ก็วิธีที่จะหยุดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้เนี่ยคุณ Shimpei ก็อธิบายว่ามันจะต้องเอาไอ้ตัวก้อนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยออกมาไว้ในอ่างหล่อเย็นนะคะเราก็จะต้องหล่อเย็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันแล้วก็ไอ้การหล่อตรงนี้